วันนั้นรถถังจิตเมืองนนท์จากจังหวัดพัทลุงครับแหมโดนนี่นะครับอาการเขาอย่างนี้เป็นสไตล์เขาเลยครับดูคนดูได้ชอบใจแหมเมื่อก่อนปัจจุบันครับปัจจุบันเป็นยังไงเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นโดนฤาษีบทยาไม่สนแล้วครับแม่ยิ่งโดนยิ่งเดินท้าให้ต่อยด้วยครับวันนั้นพบกับแสงเทียนน้อยสอนสิงห์ครับ โอ้โหแม่แสงเทียนน้อยนี่แกก็ไม่เบาครับตอนนั้นชก112 ปอนด์จากอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ดูนี่ครับแหมยิ่งโดนยิ่งแบบมาดอกให้เดินโอ้โหใครหัวจิตหัวใจไม่ดีเนี่ยมาชกกับแกนี่โอ้โหถอดใจเลยครับเดินแล้วก็แลกกันแล้วครับมายิงบอกแล้วครับไม่สนแล้วครับเหมือนหุ่นพยนต์แหละนะครับ โอ้ยโดน แม่จะวิ่งเอาฤาษีบทยาไปอีกดอกนึงแต่ว่ายังหลบทันครับดูสายตาโอ้โหมีโอ้ยเอามาพลาดไม่ได้แล้วครับหวาดเสียวจริงๆต่างฝ่ายต่างมีดีนะครับโอ้รถถังแกก็กะว่าใช้หมัดโอ้แต่ว่าเสียงแสงเทียนน้อยนี่แกแพรวๆจริงๆครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเป็นมวยอาวุธเยอะอาวุธทุกอย่างเลยครับนี่ครับดัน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 ทำอะไรไม่ได้อาจารย์ธวัฒน์รังสียารมณ์ครับวันนั้นเป็นกรรมการแลกกันโอ้มาปรำในซิเอาหักเทลงไปทั้งคู่โอ้โหหัวปักเลยครับนี่แหละครับแม่เป็นมวยคู่ที่สองแต่ว่าสีหน้าของคนดูนั้นแม่ชอบอกชอบใจจริงๆพึงพอใจครับอย่างนี้ให้คะแนนเกินร้อยเดินเข้าไปหาโดนเตะอีกแล้วแล้วก็นี่แหละครับหมัดล่างขึ้นบนจะกระชากจะกระชากจะกระชากใครตีใครใครตีใคร มันจริงๆเอาหมดยกครับน่าดูดิครับโอ้โห ต่างฝ่ายต่างมันสะใจอ่ะมาดูช็อตเด็ดไม้มวยไทยเจ็ดสี โดนศอกลูกนี้ครับไม่สนแล้วครับ โอ้ยฤาษีบทยาไม่เท่าไหร่นี่ครับเฉียดไปนิดเดียวโอ้โหหวิดเสียวแตกจริงๆกลับมาชมกันต่อครับยกที่ 4 ยกนี้ครับรถถังซึ่งเป็นรองครับเมื่อ 9 ปีที่แล้วต้องเดินแล้วครับเดินไล่อัดแต่ว่าแสงเทียนน้อยนั้นโดนบอกว่าลูกพี่บอกว่าบุกเลยบี้เข้าไปบี้เข้าไปแล้วก็ทางด้านของรถถังลูกพี่บอกว่าแม่เตะลำตัวให้เล่นลำตัวด้วยเดินเข้ามาถีบต่อยขวาไหนตีตีตี นี่ครับแลกในแล้วจับในดูซิรถถังลองเล่นในเหน็บเข้าไปหมุนหมุนลากลากลากโดนตีตีโอ้ยแม่ดูเลยครับพี่เลี้ยงของแสงเทียนน้อยชูมือแม่ชอบอกชอบใจยังเดินอ้าวโดนลูกนี้แม่เดินออกจากมุมครับมันจะต่อยเขาโอ้ยยิงปืนเลยครับแม่แสงเทียนน้อยยิงปืนกลใส่เลยครับหลับนี่เลยครับรถถังจิตเมืองนนท์หลับเมื่อ 9 ปีที่แล้วครับมาดูช็อตเด็ดไม้มวยไทยเจ็ดสีเกิดอะไรขึ้นเดินเข้ามาง้างต่อยอุ้ยโดนศอกครับแม่โดนศอกสวนศอกหนักกว่าหมัดครับปักเข้าไปโอ้ยหลับเลยครับโอ้ยคอแทบหักดูอีกทีดูอีกช็อตนี่แหละครับช็อตของรถถังหลับที่ช่อง 7เมื่อ 9 ปีที่แล้ว